เขาว่าอยู่บ้านค่อยได้ถืกกันเบิดบ้านตัวบ้านค่อยได้ถืกกันเบิดบ้านตัว
อืม
โอ้
ครับกับซุ่มญาตินั่นมาก็มีแหน่อยู่ซุ่มมามาเอาบุญกันถืกหลายอยู่
โอ้ คนที่มาเอาบุญเอางานน่ะนะ
ครับ แล้วก็โยนมาจากหลังสร้างล่ะ
ครับ
เราเราเขียนอยู่ทั้งหลังสร้าง
ครับ
แต่เราก็โยนลงมาให้
โยนลงมาให้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ว่า
ตอนตอนแห่พระเวทเนาะ
นี่แหละกลับเอาเด้อเฮ็ดเอาเด้อแล้วก็ว่าสิ
เอา ไปหมุ
เขียนตัดเอาเองเด้อ
อืมตัดเองครับว่าซั่นล่ะเออ
ไปหมุนไปตัดเอาระหว่างที่
อืมแล้วว่าให้
เออ
เราเขียนให้สามตัวเห็นบ่
ครับแม่น
เราเขียนให้สามตัว
สามศูนย์หก
สาม สามศูนย์หก
ครับเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะนำหาก่อนพี่น้อง ผู้ไก่คิดปูสถานทำได้ยินข่าวว่าปูฝากเอียงไว้ เรามาทำความสะอาดที่หลังนอกบ้านนี่ฮะเผาขยะ โอ้แล้วบุญแล้วงานเหรอจิตบ่เผาขยะหึบ่เผาขยะดิ
เราเราให้ต่อขอขยะ
อืมเขาทาเลย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผู้ผู้ประธรรมผู้สถานธรรมเนาะ
ครับ
มาอยู่นี่ปะครับ มาอยู่นี่
มาครับ มาซอยงานเพิ่นครับ
โอ้มาช่วยงานบุญพระเวทนะนะ
อืม
ครับผม
แล้วก็มาอยู่อุปถัมภ์ปู่ตลอดบ่หรือว่าจังไหนครับ
ก็แล้วถ้าเราเรียกใส่ล่ะครับ
มันก็เลยใส่เตี้ย
ครับเอิ้น
เป็นผู้ดูแลปู่นี่เนาะ
เป็นครับเพิ่นเอิ้นมามาเฮ็ดงานให้เพิ่นมามาดูแลวัดให้เพิ่นนั่นล่ะครับ
อืม
อืมมานอนอยู่นี่
ครับ
พวกขอของดีเนี่ยบ่
ก็มีอยู่ล่ะครับ
ฮะให้บ่อยู่นี่
ฮะ
ภูมิภูมิเจ้าที่เพิ่น
ผีให้บ่คุ้มให้
บ่นะ
ฮะ
คดีกับคดีเพิ่นก็มานั่นอยู่เดะล่ะ
โอ้
เตี้ย
อืมครับเพิ่นก็นั่นอยู่
เมื่อเป็นภูมิใหม่เป็นภูมิใหม่หมู่บ้านเก่าเนี่ย
เพิ่นก็ดูดูแลรักษาอยู่
เพิ่นก็ดูแลรักษาอยู่เนาะ
ครับ
อืมหน่วยหมอหมอมาต้องมาซุนตัว
ก็
มา
บ่บ่บ่ได้เห็นนะครับ
แต่เฮ็ดให้เห็นแน่บ่
บ่ผมบ่ทันมี
บ่บ่บ่พอจักเที่ย
เตี้ย
บ่พอเสีย
อืมแสดงว่าแสดงว่าเพิ่นดีอยู่
ครับเราก็มาเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้
อืมมาดีเนาะ
นั่นครับ
มาดีมาเฮ็ดมาหามาซอยปู
ครับ
เป็นจังไดอันงวดที่ผ่านมาอันบุญพระเวทของปูที่ปูเขียนตัวเลขโยนทั้งหลังสั่ง
โอ้ก็อยู่ในงานอยู่ดอกครับกันที่เราโยนลองซากเรียกทาง063พุ่นติแม่นบ่อืม
306 น่ะ เออ
สามศูนย์หกบ่
นี่ล่ะ306นี่เขาว่าอยู่บ้านค่อยได้ถืกกันเบิดบ้านตัว
อืม
โอ้
ครับกับซุ่มญาตินั่นมาก็มีแหน่อยู่ซุ่มมามาเอาบุญกันถืกหลายอยู่
โอ้ คนที่มาเอาบุญเอางานน่ะนะ
ครับ แล้วก็โยนมาจากหลังสร้างล่ะ
ครับ
เราเราเขียนอยู่ทั้งหลังสร้าง
ครับ
แต่เราก็โยนลงมาให้
โยนลงมาให้ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ว่า
ตอนตอนแห่พระเวทเนาะ
นี่แหละกลับเอาเด้อเฮ็ดเอาเด้อแล้วก็ว่าสิ
เอา ไปหมุ
เขียนตัดเอาเองเด้อ
อืมตัดเองครับว่าซั่นล่ะเออ
ไปหมุนไปตัดเอาระหว่างที่
อืมแล้วว่าให้
เออ
เราเขียนให้สามตัวเห็นบ่
ครับแม่น
เราเขียนให้สามตัว
สามศูนย์หก
สาม สามศูนย์หก
ครับ ครับเนี่ย306นี่แหละมันนั่นล่ะ
บางคนก็เห็นอยู่ในวงกลมหนึ่งเป็นศูนย์สามหก
แม่นมันสิมีอัน
ครับอืมเนี่ยอยู่ในอยู่ในอ่างน้ำมนต์เรานั่น
รูปวงกลมปริศนาอยู่นั่นอันหนึง
อยู่ในอ่างน้ำมันต์ก็เห็น
ครับมีศูนย์มีสามนี่ล่ะ
อืม
อืม
อืมแล้วแต่ดวงนั่นเนาะ
ผู้ที่เห็นเนาะ
ผู้เห็นกับนั่นบ่ได้ว่ากัน
ครับ ผู้ที่เห็นผู้ก็ผู้เพิ่นเห็นผู้
อืม
เห็นสามหกนั่นก็ว่า
แล้ว แล้ว
อืม
ก็ได้หลายกันเนาะ
แต่โชคแล้วแต่ดวงคือกัน
อืม
ครับ
ลางคนเห็นแล้วก็
อืม
ไปเอาแต่
อืมเรา
สามศูนย์หกบ่ตัด
เราก็บอกเราก็บอกเราบอกอยู่ได้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเราบอกตัดเอาเราบอก
อืม
ตัดเอาเองเตี้ย
ครับเราวางซั่นล่ะ
อืมสามศูนย์หก
ผู้ผู้เพิ่นตัดเพิ่นก็ได้
ครับ
สามหกบ้านบ้านค่อยนี่ ผู้วางบุญพระเบียดมื้อนั้นถือเบิดบ้าน
แม่นครับเขาว่าได้ยิน
ผู้ผู้
ผู้
ข่าวอยู่แล้วครับอืม
ผู้ใดมาเพิ่นก็ถือเพิ่นบ้างเลยผู้ใดมาก็ถือ
อืมถือ อืมถือเนี่ยก็ถือผู้ละห้ายี่สิบบาทสามสิบบาทก็แล้วแต่เพิ่นแหล้วเนาะ
อืมเป็นบ่ได้
แม่น
อืม
ก็บ่ได้ถือหลายแต่ว่าก็
อืมก็ก็ได้กันทุกคนอยู่ก็
ถือเบิดทุกคน
อืม
คนที่มาทางไกลก็ถือ
ครับทางไกลก็เพิ่นก็มาเอานั่นก็นำกันอยู่
มาเอาบุญเอาธรรมมันน่ะเนาะ
ก็มันงานเราก็มาหลายอยู่เนาะแต่ก็จะไปไปไผแหล้วเนาะมันก็เต็มอยู่เนาะ
แม่นได้หลายอยู่เด้เนาะเพิ่นเนาะผู้เพิ่นได้หลายเนาะ
อืม ครับ
เพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็ก็ดีถึงอยู่เด้เนาะ
ได้ครับได้มาจากทั้งพุ่นล่ะทั้งโคราชทั้งหยังก็ได้มันได้นะได้
อืม
ได้ยินข่าวอยู่ดอก
ผู้เพิ่นมาเฮ็ดบุญร่วม
ครับมาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญพระเวทนำกันนี่แหละ
มื้อนั้น หลายๆคนก็มาเพื่ออันนี้ละ
ออกสู่ปีเด้
แต่ว่าเราว่าออกสู่ปีแล้วแต่บุญพระเวทนี่ออก
ออกสู่ปีเด้ งานบุญพระเวทแล้วนี่
เออปีปีว่าหันมันมันออกกันอันนั้นผมก็อยู่ล่ะปีปีว่าหั่นน่ะ
สู่ปี
ออกเก้าศูนย์
มา 90นั่นเลขในอ่างน่ะมัน
อืม
อ่างน้ำมนต์นี่ล่ะ
มันผู้มันเป็นหกหรือเก้ามันก็เบิ่งแต่เลขศูนย์นี่เห็นชัดเลยล่ะ
อ่า
อืม
ปีปีนั้นออกเก้าศูนย์
ออกเก้าศูนย์
90 ครับ อืมแต่อ่างน้ำมนต์เรา
เลขอ่างน้ำมนต์ในงานบุญพระเวทของเราเนี่ยจะออกทุกปีเลย
ครับเราเราก็บอกอยู่กับเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันบ่เพิ่นว่าว่าซั่น
อ่า
อืมผมก็ค่าเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่กับบ่นั่นอยู่ก็พอได้ซื้อนำเพิ่นครับ
เราจะเตรียมงานอยู่ตี แต่ว่างวดหันเราก็
อืม
ถึงเขียนให้พร้อมเนาะถึงในอ่างน้ำมนต์พร้อม
ครับ
สามศูนย์หกบางคนก็เห็นหกศูนย์สาม
ครับ
เออบางคนก็เห็นศูนย์สามหก
อืมครับ
อืม
ก็แต่ว่ากันไปเนาะ
อืมแล้วบอกเออดวงมันก็ตัดเอาแล้วว่า
แต่เอาหมุนเอาอยู่ในหันละ
อืม
เราบอกอยู่มือนั่น
ว่าสามตัวตัดเอานะโยมว่าตัดเอาสองตัวเองเด้อ
เออ
ครับ
ว่าสิ
อันอันอันผู้เว้าอยู่นี่ก็ได้อยู่เด้
ได้อยู่ติ
เออ ได้อยู่ใบหนึ่งได้สามหกอยู่ใบหนึ่ง
อืมโอ้มันอยู่ต้น
เพราะว่ามือ
เออ
ครับ
มืออันซื้อนั่นลอตเตอรี่เขามันมีใบเดียวสามหกกัน
อืม ครับ
ถ้ามีหลายก็นั่นก็สิอาจสิได้หลายก็นั่นอยู่แต่ว่าก็คือสิ
ผู้ลางคนก็ว่าตัวเก่าเนาะ
คือคือสิมีบุญซ้ำนั่น
อืมตัวเก่าวันเรียกว่างวดว่าหั่นล่ะก็
เออ
ก็เลยบ่นั่นก็เราก็ว่าเรียก
แล้วบ่หาวใส่มันได้ติ
มันหมุนคนละเที่ยแล้วว่าเด้อ
เออ แล้วว่าหมุนคนละเทีย
อืมหมุนคนละเดือนคนละพศ
หมุนคนละเทียมันตัวเก่าตัวใหม่มันออกได้เบิดแล้วแล้ววะ
ครับ
เลขมันหมุนคนละเทือคนละเดือนคนละปีติ
ครับแม่น
มันก็จะอาจตัวเก่าก็ออกก็ได้เนาะ
อืมออกของเราอีหลี
ครับ
ออกของเราอีหลีนะครับ
ครับก็
มีคนได้โชว์น้ำลายอยู่ดีเนาะ
อืมเพิ่นก็ครับเพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นถือเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนำหมดเลยครับพอได้เฮ็ด
อืม
วัดแล้วพอได้เฮ็ดศาลานำแล้ว
ตลาดกันไปแล้วเนาะ
ครับก็เหลือมุงเหลือหยังอยู่นี่แหละ
อืม
ผมก็มาซอยเราจนฮอดสงกรานต์พุ่นล่ะ
อืม
ยังค่อยได้กลับ
เฮ็ดไปเรื่อย
ครับ
หลังคาก็บ่ทันแล้วเด้
อืมหลังคาก็นี่แหละเราว่าก็สิจิตเนี่ยนเพิ่นมาซอยบุญซอยงานก็สิได้พอได้มุงหลังคาขององค์จักรพรรดิเราล่ะ
ๆอืม
อืมเรียอะไรมาเด้อหลังคาเรา
เรียกให้เรียกอยู่สองข้างสามข้างนะครับกับด้านหน้านี่แหละ
หลังคาครอบองค์พระมหาจักรพรรดิรวยทันใจ
ครับ ครับ
หน้าเกี้ยวนะครับปู่สถานธรรม
เอา เอาวังหันกับมาหาปู่แล้วล่ะแต่ว่า แต่ว่าปู่บอกว่า ให้ย่างมาหา
ครับ
เลยย่างน้ำเข้ามานี่
ก็มา ผมมาทำความสะอาดทำหยังอยู่นี่แหละอืมเพราะว่า
อืม เราบอกเราบอกว่าเราเฮ็ดอีหยังเลขอีหยังไว้ให้แล้วว่าซั่นย่างไปถามเอาพุ่นเราว่าเฮ็ดไว้ให้ผู้ใกล้ชิดแล้วเราว่าเอาก็นำมาแล้วเนาะ
ครับ
เป็นจังไดงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่เราได้ฝากเนี่ยหยังบ่ได้ให้ได้เฮ็ดหยังไว้ให้บ่
แล้วก็
เราได้บอกเจ้าไว้บ่
ว่ามันบอกไว้อยู่ดอกครับ
อืม
อืมเพอผมก็กลับขอนแก่นเด้ผมบ่ได้มาอยู่นี่
โอ้
เตี้ย
ผมเป็นลูกหลานเรา
โอ
โอ้บอกเจ้าไว้แล้วเตี้ย
้
บอกไว้อยู่ครับ
อ๋อเอามาแต่เดี๋ยวข้อยสิเขียนมา
แล้วเขียนไว้
โอ้
ให้ซั่นน่ะ
อืม
มา
เดี๋ยวข้อยสิเขียนนะเจ้าบอกมาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวข้อยสิเขียนให้เจ้าโชว์ให้ข้อย
เอา
อืม
เจ้าเขียนเด้อให้เจ้าโชว์
ครับอืม นี่แหละ
ให้เจ้าโชว์ให้ข้อย
นี่บ่
ตัวเลขของปู่
นี่เด้อเพิ่นนี่เด้อตามมาได้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวนี่นี่โอ
อ๋อ นั่น้บ่
อืมครับนี่แหละ
ปู่สถานธรรม
เลย นี่แหละก็อืม
สิบหก โอ้
บ่หลายตัวตัวนี้เนาะ
อืมก็กลับไปกลับมาเรียกเอาเดี๋ยวจะบุญวาสนาผู้ใดเนาะ
อะอันนี้
แม่น
อืม
กลับไปขอนแก่นก็สิไปแบ่งพี่น้องทั้งขอนแก่นเลยเด้อ
ก็ที่เอานี่ล่ะไปให้บอกเพิ่นอืม
ยกขึ้นนิดนึง มันจะบังหน้าเจ้า
อืม
เออพอดี
เอาสำนั่นละพอดี เห็นอยู่เอา
นี่ล่ะสิไปขอนแก่นแหละ
มีสำนี่
ครับพอได้มานํกันก็คัดผู้ได้มาหน่อยก็มาเฮ็ดบุญซอยกันแหละครับเด้อ
เก้า
มันหน่อยมันหลายก็เฮ็ดน้ำกันเนาะ
ครับ
คนละ
ห้าบาทสิบบาท
คนละบาทสองบาทคนละสิบยี่สิบกันแล้วเนาะ
ครับอ่ะตรงนี้เด้อครับ อืม
เก้าสี่สามกับเจ็ดเก้า
ครับ
ห่วยมันหันเจ็ดแปดมาเอาใกล้ๆกันตัวนี้ไหมมันหยับมาไกลกันเนี่ยเนาะ
ฮะ
อืมอ่ะ
อ่านะครับ พี่น้องเด้
อ่ะ
อ
อ่ะซอยกันครับครับเดินครับผู้หมานกันนั่น
อ่าผู้หมานก็ค่อยๆมาเฮ็ดมาสั่งกันเนาะ
อืมครับมาเฮ็ดมาสร้างอืม
นะครับที่ สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ พี่น้องลองติดตามเบิ่งตัวเดียว
ครับ
บนล่าง
อืม
บนล่างเขียนมาให้เรียบร้อย
จะให้เรียบร้อย
สามตัวสองตัวครบเลยว่าหัน
ครับอืม
เก้า สี่ สาม หรือว่าเก้ากับหกกติกลับหัวก็ได้เนาะ
ครับ อืมกัน
มากลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออครับ
กลับไปน้ำเนี่ย
อาจจะ
อืม
กลับออกกลับออกเก้าสี่สามหกสี่สาม
อืม
เจ็ดเก้า เจ็ดหก
ครับ
นั่นสิก็ได้เนาะ
อืม ครับ
แม่นมีสำนั่นล่ะกลับ
อืม
มีซ้ำนั่น
ก็บ่ได้บ่ได้หลายตัวดอก
อืมอืม
กลับไปกลับมาวนไปวนมาก็บ่ได้หลายตัวดอก
อืม ครับอืมก็บ่หลายเขาก็
มาหลายตัว
นะ
ครับ
ซื้อพอได้นั่นเนาะ
ครับ
ครับผม
ผู้เพิ่นหมานก็หมานไปครับไปมันหมานทุกคนแหละครับ
ครับผม
ครับ
อ้าวโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาครับขอบคุณหลายๆ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ